นะส่งท้ายปีสุดๆกันไปเลย วันนี้ผมอยู่กับ REVO 4 ประตู ออโต้โฟนะครับ REVO 4 ประตูออโต้โฟสีดำสวยๆออโต้ 4x4 ใครที่มองหาอยากจะได้วันนี้ได้ตัว GD โฉมแรก สไตล์การคัดรถของเรานี่คือต้องเป็นรถที่ body โครงสร้างสวยเดิมนะครับนอนดูอยู่บ้านก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้นะครับที่ด้วยความที่ทาง Toyota เองเนี่ยนะครับเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับที่จะลุยหนักๆได้จริง นะครับถามว่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีมาครับส่งท้ายปีกันอีกหนึ่งคัน นะครับน่าจะเป็นคันสุดท้ายของปีนี้ที่ได้มาขาย นะส่งท้ายปีสุดๆกันไปเลยวันนี้ผมอยู่กับ REVO 4 ประตู ออโต้โฟ นะครับ REVO 4 ประตูออโต้โฟสีดำสวยๆออโต้ 4x4 ใครที่มองหาอยากจะได้วันนี้ได้ตัว GD โฉมแรกนะครับได้ตัว GD โฉมแรกนะในบล็อกเครื่อง 1 GD 2008 ตัว G ตัวท็อปนะครับตัว G ตัวท็อป เปลี่ยนก็ต่อกันนะครับต่อกันมาจากตัว 1KD ในหน้าแชมป์แล้วก็มาเป็นหน้านี้เป็น part แรกนะครับหน้านี้เป็น part แรกในบล็อกเครื่อง 2008 ดีเซลเทอร์โบนะกิวหน้าก็จะเป็น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อันนี้เป็นกิวหน้าเดิมยังไม่มีการไปใส่หน้าหล่ออะไรนี่เป็นกิวหน้าเดิมแรกเริ่มเดิมทีของ Toyota REVO แต่ด้วยการที่พัฒนามาถึงเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเท่าที่ ได้ใช้ไปลุยนะครับ หลายๆน้ำตกในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย บล็อกเครื่องตัวนี้ เครื่องเดิมๆบล็อกเดิมๆเกียร์เดิมไม่มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มนี่ แรงม้าแรงบิดเพียงพอนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง 2008 ดีเซลเทอร์โบ 2,755 ซีซี 177 ม้าก็คือต่อยอดจากตัวเดิมที่เป็น 171 มาเป็น 177 ในแพลตฟอร์มนี้นะในปี 2558 ในบล็อกเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับเพราะว่า FC หลายท่านก็ขอมาเวลารีวิวให้ส.ศักดาเพิ่มเติมก็คือให้สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับก็ยินดีได้เช่นเดียวกันนะ เพิ่มม้าเพิ่มบิดมา400กว่านี่ก็เพียงพอนะครับนี่เครื่องยนต์นิ่มๆแล้วก็แน่นอนคือสไตล์การคัดรถของเรานี่คือต้องเป็นรถที่ body โครงสร้างสวยเดิมนะครับนอนดูอยู่บ้านก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ รถโตโยต้าเอง เป็นรถที่ทนทานอยู่แล้วโดยพื้นฐานของการทำรถโตโยต้ามาตั้งแต่ตัวแรกๆแล้ว มาถึงตัวนี้เองก็สามารถลุยได้ นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมนี่ลุยได้เพียงพอเพราะว่าเขาใส่ฟังก์ชันมา มี diff lock มี diff lock หลังให้ด้วยนะครับซึ่งแต่ก่อนไม่มีนะครับแต่ก่อนก็จะเป็น 4 wheel ธรรมดาไม่มีระบบ diff lock หลังมาให้ นี่คือ ด้านหน้าของเจ้า Revo สีดำคันนี้และที่สำคัญราคาตอนนี้นะครับราคาตอนนี้ รถที่สวยพร้อมลุยนะครับรถที่สวยพร้อมลุยยางใหม่4เส้น 699,000 บาท นะครับ 699,000 บาทตีง่ายกับบาทออโต้โฟมีแต่ราคาหลักล้านหมดนะครับตอนออกมาตอนนี้ราคาลดลงมาเข้าถึงจับต้องได้แล้วนะครับและผมจัดการเช็คความพร้อมให้ใหม่หมดนะครับยางใหม่4เส้น นะครับใช้งานยาวๆนะครับใช้งานยาวๆ นะใครที่สนใจมองหาออโต้โฟนะครับสวยๆแจ่มๆนี้เนี่ยยางใหม่เลยนะครับ265 65 17นะครับก็เป็นแม็กรีโวติดรถตัวนี้นะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่ ก็จะเป็นภายในเป็นเบาะสี เบจสีครีมนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสวยๆแจ่มๆ ก็เป็นน่าจะเป็นตัวแรกมั้งเพราะว่าวีโก้โฟตัวนี้ยังไม่ได้ให้ตัวปรับไฟฟ้ามานะครับตัววีโก้นะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed 6 speed Eco Mode Power Mode มาให้ Sequential มีให้นะครับนะ6 speed แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Part Time นะครับแบบ Part Time ตำแหน่งปุ่มกดก็จะเป็น Shift on the Fly นะครับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับก็อยู่ตำแหน่งขับ2นะครับ4 High แล้วก็4 Low นะครับพัดหมุนเข้านะครับแล้วก็ระบบที่ให้มานะครับที่เพิ่มที่ปกติแล้วจะใส่ใน Fortuner ตัวนี้ก็ได้มาเช่นเดียวกันก็คือระบบลงทางลาดชันหรือว่า DAC นะครับ VSC ระบบการลื่นไถลมีอยู่แล้วนะครับ Auto Stop มีให้ Diff Lock หลังมีให้ นะครับก็พูดง่ายๆคือพร้อมลุยนะครับพร้อมลุยอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะครับมีจอมีกล้องถอยมี navi ให้ครบ ขาดอย่างเดียวตัวนี้ก็คือขาด Paddle Shift นะครับเพราะ Paddle Shift จะใส่ในตัวของ Fortuner นะครับใส่ในตัว Fortuner ที่เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันที่มาพร้อมกันในปี 2015 นะครับส่วน Multi Function Cruise Control ก็มีมาให้ครบนะ Auto 4สวยๆ สีดำ 699,000 บาท กับรถที่สวยเดิมนะครับสวยเดิมประวัติดียางใหม่ 4 เส้นนะครับภายในแน่นอนตัวท็อปก็ต้องใส่เบาะหนังมากระจกออโต้4บานเหมือนกับตัว Fortuner นั่นนี่เป็นครั้งแรกที่ทาง Toyota ให้ออปชันเหล่านี้มานะครับที่ผมพูดถึงเพราะว่าแต่ก่อน Toyota ยังไม่เคยให้ฟังก์ชันออปชันเหล่านี้มาเพิ่งมาได้มาในแพลตฟอร์มที่เป็นบล็อกเครื่องGD นะครับนะเนี่ยกุญแจก็เหมือนกับ Fortuner เลย นะครับกุญแจก็จะเหมือนของ Fortuner ถ้าเป็น Fortuner ก็จะเป็นโลโก้ Fortuner แต่นี่จะเป็น Hilux นะครับแล้วก็เป็น Push Start นะครับ Engine Start Stop เหมือนกันนะครับ Keyless เหมือนกัน นะ ชื่นชอบหาอยู่อยากได้ต้องจัดนะครับอยากได้ต้องจัดใครที่ ชอบเพราะว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าหลายๆคนหันมาเล่นเกียร์ออโต้มากขึ้นเพราะว่า ขับ สบายกว่านะครับไม่ปวดขานะครับอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวท็อป ก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับเป็นแอร์ตอนหลังให้ด้วยสำหรับ ของผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สวยๆแจ่มๆอย่างนี้ใครที่ชอบ มองหา อยากจะได้4ประตูที่ฟังก์ชันออปชั่นครบ นะครับฟังก์ชันออปชั่นครบพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับกับออปชั่นจัดเต็มจาก REVO 4 ประตู 2.8 ออโต้ 4x4 คันนี้นะครับ 4x4 คันนี้ คือ ต้องมาวัดด้วยความที่ทาง Toyota เองเนี่ยนะครับเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับที่จะลุยหนักๆได้จริง นะครับถามว่าฟังก์ชันออปชันอาจจะสู้หลายๆแบรนด์ไม่ได้นะครับหลายๆแบรนด์ไม่ได้ในตัวท็อปแบบนี้นะครับในตัวท็อปแบบนี้ หลายๆแบรนด์ลดราคาล้านกว่าอาจจะให้ Adaptive มาแล้วแต่ Toyota ไม่ได้ตัวนั้นนะครับด้วยความที่ระบบไม่ได้ซับซ้อนเวลาไปลุยจริงนะครับเวลาไปลุยจริงเนี่ยถ้าปั่นจริงๆเนี่ยไฟไม่โชว์หน้าปัดกันแล้วกันนะครับที่ได้ง่ายเพราะว่าผมมาขับมาหลายแบรนด์แล้วนะครับแต่คันนี้คือให้ดูนะครับให้ดูสภาพคือ liner นะครับก็เป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับ ตรงรุ่นมาตรงรุ่นตัวท็อปมาเป็นหูเหล็กนะครับเพราะว่ากระบะนี่ยังไม่มีรอยลุยนะครับยังไม่มีรอยลุยนะครับเนี่ยช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างยังใหม่ยางใหม่ใช้งานอีกยาวๆใครที่ สนใจนะยกหูหาส.ศักดาได้เลยไม่ได้มีกันมาบ่อยๆสำหรับออโต้โฟ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อ นะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อเป็นออโต้ธรรมดา ด้วยความที่รถกลุ่มนี้มันเป็นรถ เฉพาะกลุ่ม คนที่ซื้อใช้เนี่ยคือซื้อไปใช้งานจริงๆไปลุยจริงๆไปแต่งโชว์ นะครับหรือลุยหน้างาน ประมาณนั้นก็เลยปริมาณรถมือสองก็เลยมีค่อนข้างน้อย นะครับและคันนี้เป็น รถบุคคลนะครับท่านจะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมด นะครับมีรถเก่ามาตีเทิร์นตีแรกเป็นเงินดาวจัดไฟแนนซ์ก็สบายๆเพราะว่าได้รถปี 15 16 ยังจัดได้สบายๆท่วมท้นอยู่แล้วนะครับยกหูสายตรงหาส.ศักดาได้ที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 กับรถที่ครบทุกองค์ประกอบที่รถมือ2 1 คันควรจะมีกับ REVO 2.8G Auto 4x4 ปี 58 สวัสดีครับ